ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินชั้น 4 ห้องพักเราจะอยู่ที่ชั้น 4 นะคะ จะได้วิวนี้เลย อันนี้เป็นวิวอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นห้องพักของเรา ห้อง 1409 สามารถกดออดได้ด้วยนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะมีที่เสียบการ์ดอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้เลยนะคะ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปไฟติดครบ เข้าประตูมานะคะ ก็จะเจอตู้เสื้อผ้า จะมีลวดลายแบบนี้เลย ที่นี่เขาจะทำเป็นแนวแบบเวอร์ซาเช่นะคะ จะตกแต่งเป็นแนวนั้นเลย อันนี้เปิดมาบานแรกจะมีเตารีดทุกคน มีเตารีดให้พร้อมเลย ใครแพ็คเสื้อผ้ายับยับมาก็สามารถที่จะรีดได้เลยนะ แล้วก็มีร่มให้ด้วยนะคะ 1 คันนะ ครบมากเหมือนมาอยู่แบบ long stay ได้เลย นี่นะคะ ส่วนตู้นี้จะเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำนะคะ มีปัก LK Emerald Beach ด้วย อย่างนี้นะคะ ให้ 2 ตัว มีไม้แขวนเสื้อให้ เปิดตู้มาอีกบานหนึ่งนะคะ ก็จะมีตู้เซฟ แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของแบบนี้ นี่นะคะ ลิ้นชักเก็บของให้ 2 ชั้น สามารถเก็บของได้ แล้วก็มีไฟฉายให้ด้วย ดีจังเลย ตู้ด้านบนสามารถวางของวางกระเป๋าได้อีก เผื่อใครมีสัมภาระมาก work มากอะ แต่ที่ชอบของที่ห้องนี้นะคะทุกคน ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นอะไรที่สวยมาก ห้องน้ำนะคะ เขาก็จะให้เป็นอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรให้ครบเลยนะคะ แสงของห้องน้ำคือดีมาก แสงสวยมาก มีกระจกบานใหญ่ เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่นะคะ กระจกจะบานใหญ่แบบนี้เลย สวยมาก แล้วก็ไฟคือดีงามมากเลย ปกติแล้วโรงแรมหลายๆที่ก็คือจะมืดไฟนี่คือแต่งหน้ายากมาก แต่ที่นี่คือดีมากเลยนะทุกคน นี่นะคะ จะเป็น อุปกรณ์นะคะ ให้ค่อนข้างครบเลยนะ มีผ้าขนหนู มีน้ำให้อีก 2 ขวดนะ ปกติโรงแรมทั่วไปนี่คือจะให้เพียงแค่ 2 ขวดใช่ไหม ที่เนี่ยให้ 4 ขวดเลยนะ แล้วมีแก้วน้ำนะคะ มีโลชั่น มีแชมพู มีครีมอาบน้ำนะคะ มีสบู่แถมให้อีก 1 ก้อนด้วยนี่ สามารถขอเพิ่มได้ด้วยนะ การตกแต่งก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นทองเหลืองนะคะ สไตล์แบบหรูหราหมาเห่ามาก อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำ rain shower ด้านบนฝักบัวด้านล่างนะคะ นี่ แต่ห้องนี้จะไม่จากุซซี่นะคะ จะเป็น type ที่เป็นอ่างอาบน้ำธรรมดานะคะ แต่ไม่ได้แยกโซนเปียกโซนแห้งอะไรนะคะ ห้องต้องอาบน้ำในอ่างอย่างเดียวนะ แล้วก็มีผ้าขนหนูให้พร้อมผืนเล็กผืนใหญ่นะคะ แล้วก็ห้องส้วมนะคะ อยู่ในห้องเดียวกันเลย มีโทรศัพท์ มีอะไรพร้อมเลย อันนี้เป็นบรรยากาศและ feel ภายในห้องพักเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเตียง king size นะคะทุกคน สวยมาก การจัดตกแต่งก็อย่างที่บอกไปนะคะ สไตล์ Versace เลยเนาะ อันนี้คือมีที่วางกระโปรงกระเป๋านะ ซึ่งโบก็เอามาวางแล้วเรียบร้อยนะคะ ตู้นี้นะคะทุกคนจะเป็นตู้เย็น นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะ ค่อนข้างกว้างใหญ่เลย ตู้ให้ตู้ใหญ่เลย ยี่ห้อชาร์ป <laughs> เดี๋ยวเราเปิดมาดู ด้านในนะทุกคนเขาก็จะมีเบียร์ให้ มีโค้กซีโร่โค้กธรรมดานะคะ แล้วก็มีน้ำแร่ ให้แบบนี้เลย แต่ว่าไม่ได้แช่น้ำเย็นให้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราต้องเอามาแช่เองนะคะ เพื่อความเย็นสดชื่น แต่เขาทำดีอะ เก็บตู้เย็นให้อยู่ในตู้แบบนี้ทำให้แบบเรา คือมันไม่เกะกะลูกตานะ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดน้ำชากาแฟอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีมาม่าให้ด้วยนะ มีกาต้มน้ำ แล้วก็เป็นกาแฟเอาไว้ชงนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องใส่น้ำแข็งค่ะ กันความเย็นนะ แล้วก็มีน้ำให้2ขวดแบบนี้ เมื่อกี้ในห้องน้ำให้อีก2ขวดเป็น4แล้วนะ ที่นี่เขาไม่งกน้ำเลยนะทุกคน คือโอเคมากๆ มีทิชชู่ให้นะคะ แล้วก็มีแก้วกาแฟช้อนคนนะ ส่วนน้ำอันนี้ของโบเองพกมา อ่ะถัดมานะทุกคนก็จะเป็นทีวีค่ะ ทีวีจะเป็นแบบติดผนังนะ แล้วก็มีตู้ให้ด้านล่างแบบนี้ ก็ให้อารมณ์แบบอารมณ์เดียวกันเลย ตกแต่งแบบหรูหรามากด้านอันนี้จะเป็นเมนูของร้านอาหารทางด้านล่างนะคะ ก็มีอาหาร มีทุกอย่างเลยนะ มีข้าวผัดปูราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 160 บาทนะคะ มี อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีอาหารไทย มีสเต็กอะไรแบบนี้นะคะ มีหลายอย่างมากนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้เลยนะเนี่ย ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูน้ำนะคะ ก็จะมีเป็น ค็อกเทล สมูทตี้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แบบนี้เลย ราคาก็ไม่รุนแรงมากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นรีโมท อันนี้มีกระจกใหญ่ให้อีกหนึ่งบานนะคะ และมีชุดโต๊ะทำงานแบบนี้ มีถังขยะให้ มีชุดโต๊ะทำงานให้ ชุดโต๊ะทำงานก็ มีกล่องทิชชู่แบบนี้ อันนี้จะเป็นไดร์เป่าผมนะคะทุกคน นี่จะเป็นไดร์เป่าผม hair dry นะคะ มี cotton bud ให้ แบบนี้เลย แล้วก็มีปลั๊กอะไรให้พร้อมนะคะ อันนี้จะเป็นปลั๊กแบบ3ขาก็มีด้วยนะคะ แล้วก็มีสายเสียบ USB แบบนี้ มีชุดโซฟา ให้อีกหนึ่งชุดนะคะ ตรงนี้ตรงหัวมุมเลย แล้วก็โต๊ะกลม ถัดมานะทุกคนก็จะเป็นโคมไฟ แล้วก็มี นาฬิกาที่เป็นบอกเวลาได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถตั้งปลุกได้ ตัวนี้นี่สามารถปิด ไฟ ตามจุดต่างๆภายในห้องได้ด้วยนะคะ ด้วยการกด ที่ตัวเมนูต่างๆบนบอร์ดนี้นะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์ แล้วก็มีโต๊ะข้างเตียงทั้งสองฝั่ง แบบนี้เลย ห้องสวยมากกว้างด้วยนะคะ พื้นที่นี่จะเป็นพื้นหินอ่อนนะทุกคนนี่ จะเป็นพื้นหินอ่อนเดินสบายมาก เดี๋ยวเรามาดูวิวจากห้องพักเรานะคะ อันนี้ห้องที่บนเลือกจะเป็นห้องพูวิว พูวิวก็คือจะเห็น สระน้ำนะคะ แล้วก็ทะเลด้วย อันนี้จะเป็นโต๊ะที่อยู่บริเวณ terrace นะคะ ห้องของเราก็จะเป็น balcony แบบนี้นะ สวยมาก เป็น balcony ฉลุทองเหลืองนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศห้องเลยนะคะ ห้องที่บดได้ในวันนี้นะคะ ห้อง 1409 นะทุกคน จะบอกว่าอยู่ใกล้กับ จะบอกว่าอยู่ใกล้ทะเลมากๆเลยนะ ถัดไปแค่ 3 ห้องเองเนี่ย จะเห็นทั้งทะเลนะคะทุกคน แล้วก็ตอนกลางคืนน่ะ ตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ยก็จะมีร้านอาหารนะ เป็นเหมือนคล้ายๆบาร์น้ำด้วยนะคะ สามารถสั่งได้ แล้วก็มีชายหาด เราสามารถเดินทะลุไปชายหาดได้ ไปถ่ายรูปเล่นไปนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นชายหาดที่อยู่บริเวณหน้าโรงแรมเนาะ ดีมาก บรรยากาศดีมาก สวยมาก ชั้นที่โบอยู่นี่เป็นชั้น 4 นะคะทุกคน นี่นะ ใครอยากจะลงไป ทานอาหารช่วงเย็นนะคะ หรือว่านั่งทาน ค็อกเทลอะไรเงี้ยด้านล่างก็สามารถลงไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของที่โรงแรม LK Emerald Beach นะคะ อยู่พัทยานาเกลือนะคะทุกคน สวยมากเนี่ย ที่นี่โบมาพักบ่อยมากเลยนะคะทุกคน บรรยากาศจะดีแบบนี้เลย นี่นะคะ จริงๆเขามีแบบที่พักบนตึกด้วยนะคะ นอกจากด้านนี้ที่โบอยู่นะเนี่ย ห้องพักยังยาวไปลึกๆเลย แล้วก็ยังมีแบบหันหน้าซีวิว แต่ตึกอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็ห้องอาหารจะอยู่ข้างบนค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ โบได้เป็นห้อง 1409 นะคะ แบบพูลวิวนะคะ ก็คือมองเห็นสระน้ำ แล้วก็สำหรับห้องนี้เลยนะคะ อยู่โซนด้านหน้าก็จะเห็นวิวทะเลด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ห้องนี้ก็ลอง request ที่ห้อง 1409 นะคะทุกคน เปิดมาจะมีการ์ดให้ 2 ใบนะคะ เสียบที่ห้องแล้ว 1 ใบเนาะ แล้วก็โบได้มาอีก 1 ใบ มีคูปองรับประทานอาหารเช้านะคะ ของพรุ่งนี้อีก 2 ใบนะคะ แล้วก็มีรหัส Wi-Fi ให้นะคะ แบบนี้เลย นี่นะ แบบนี้ แบบนี้ วิวสำหรับห้องพูลวิวนะคะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณที่โบรีวิวให้ทุกคนดูเลยนะคะ ที่โบจองผ่าน Agoda มาในวันนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 10 เมษายนนะคะ พ.ศ. 2568 นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 1,900 กว่าบาท แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนโบจะตื่นมาแล้วก็มารีวิวอาหารเช้านะคะ ของที่โรงแรม LK Emerald ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าลายอาหารเขาเยอะแค่ไหนนะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้โบขอไปพักก่อนนะคะทุกคน
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของห้องบุฟเฟ่อาหารเช้าค่ะ รายอาหารบุฟเฟ่ของโรงแรมนี้นะคะ มีมากมายหลากหลายเลยค่ะ และที่สำคัญรสชาติอร่อยมากๆ ตรงนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ สามารถสั่งได้เลย ถัดมานะคะจะเป็นขนมทานเล่น ขนมปังหน้าต่างๆนะคะ แฮม ขนมปัง แซนด์วิช จะบอกว่าแซนด์วิชนี่อร่อยมากเลยนะคะ โบจัดไป2ชิ้นแน่ คือเยอะมากๆ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมสลัดค่ะ เป็นสลัดผัก ผลไม้ มีให้เลือกมากมาย น้ำส้ม นม ขนมเค้กนะคะ คัสตาร์ด จุดนี้นะคะจะเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้านะคะ มีไส้กรอก แฮม คือหมดแล้วเขาก็มาเติมอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสตูค่ะ อร่อยมาก เนื้อนี่นุ่ม ทานกับสปาเกตตี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำสปาเกตตี้ค่ะ เป็นน้ำสปาเกตตี้ในมะเขือเทศนะ คือลายบุฟเฟ่ที่นี่ทำดีมากๆ ตรงนี้จะเป็นมุมกาแฟค่ะ สามารถทำทานเองได้เลย โซนนี้จะเป็นขนมค่ะ ขนมเค้ก มีให้เลือกมากมาย ให้ทานกันแบบจุกๆเลยนะคะ มีแยมไว้สำหรับทาเนยด้วยนะคะ โห เยอะจริงๆ คอนเฟลก มุมกาแฟ มุมขนมปังปิ้ง สามารถปิ้งเองได้เลยนะ ขนมปังก็มีหลากหลายแบบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดค่ะ มีอาหารนานาชาติเยอะมากๆ เหมาะกับคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะ เรียกว่าทานแค่มื้อเช้าก็อิ่มแบบถึงบ่ายเลยอะค่ะ นี่ไก่ทอดค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ ข้าวต้ม ข้าวต้มนี่มีเครื่องเคียงด้วยนะคะ ไข่แดง ไข่เค็ม เครื่องปรุง
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ไข่ดาว มีหมูสตูด้วย มีสตูหมูด้วย อร่อยไหมแม่
อืม รสชาติอาหารดีมาก
ที่นี่ลายอาหารเยอะมากเลยเนาะ
อืม
หลากหลาย
รสชาติดีด้วย
นี่เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศห้องอาหารนะคะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ LK Emerald Beach นะคะ สวยมากๆ เป็นโรงแรมที่ติดทะเลเลยนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นบรรยากาศชั้นดาดฟ้านะคะทุกคน คือวิวสวยมาก แต่แดดในเวลานี้นะทุกคน <laughs> คือร้อนมาก แต่สวยจริงอะไรจริง ที่พื้นเขาก็จะปูหินอ่อนด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิว วิวเป็นแบบพาโนรามาเลยทุกคน นี่สวยมาก อันนี้เราอยู่ประมาณชั้น4นะคะ นี่ อันนี้เป็นวิวจากด้านบน มองไปเห็นหาดพัทยาทั้งหาดเลยนะ ตอนนี้เหมือนน้ำจะลงอ่ะ เป็นบรรยากาศหน้าโรงแรม LK Emerald Beach นะคะทุกคน สวยมากๆ น้ำทะเล สีเขียวๆ แต่พอตอนน้ำลงก็จะเห็นอย่างที่เห็นเลยนะทุกคนก็จะเป็นดอนดินทราย หินโขดนะคะ มีครบเลย นี่นะ แต่อากาศดีมากๆเลยค่ะเช้านี้ บรรยากาศดีมากๆ โรงแรมนี้นะคะโบจะบอกว่าจัดตกแต่งได้สวยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบแบบแนวนี้นะคะโบก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ คือโบมาพักบ่อยมากๆเลยที่นี่เป็นอะไรที่แบบห้องพักสะอาดน่าพักมากๆนะคะ ก็จะอยู่ที่พัทยานาเกลือนะคะ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการกำลังมองหาโรงแรมนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็มีบรรยากาศที่สวย แล้วก็ติดหาดแบบนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ เป็นโรงแรม LK Emerald Beach นะคะ รับรองได้ค่ะมาพักที่นี่ไม่ผิดหวังอาหารเช้าเยอะมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปของ Bobo Story ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ว้าว